รีวิวใช่ไหม
ใช่ ไม่ต้องบ้าขนาดนั้น นี่มันเดียว
เอาเร็ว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 
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ไม่ได้
มันก็เหมือนกับน้ำสด
กินอีก กินอีก เอาเร็ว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  ไม่กิน ไม่ได้ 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 เอาเร็วเร็ว กินให้หมดเลย เร็วเร็ว
หวาน
เออ หวาน
แต่ก็ขมๆ
เอาเร็วเร็วครับ
ทีละอึก
น้ำอยู่ไหนน้ำให้น้อง ไปกว่าจะได้กินนะ ไหนอะน้ำอะ
อยู่ในตะกร้านั่นนะมั้ง ให้หมดแก้ว เร็วๆ ได้เอาแก้วไปเก็บครับ
และนี่เกลือ
เลื่อยอีกนิดนึง อึกเดียวเลยครับ
ไม่เอา ดึก เค็ม
อ่ะ อ่ะ มานี่ก่อนสิ